Come and fly, come and fly away with me.
วี อาร์ Sport รับออกแบบจัดทำเสื้อกีฬา เสื้อรุ่น เสื้อทีม เสื้อหน่วยงานต่างๆ แบรนด์จุกโรโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สี่ หก หนึ่ง สี่ สาม ย้ำ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สี่ หก หนึ่ง สี่ สาม
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับอ้วนพรางทะเลบูรพานะผมวันนี้ เราจะมาแนะนำขั้นตอนการซื้อเหรียญมีเมื่อเหรียญมิมี่เหรียญกาวนั่นเองนะ กับเว็บอะไรเนี่ย gate.io นะครับนี่ อ่านถูกป่ะไม่รู้นะใช่ gate.io ป่ะไม่รู้ นี่นะผมจะมาทำการซื้อเหรียญนะครับผมเหรียญที่ผมจะทำการซื้อนะผมก็ ไปดูกันนะผมเหรียญทั้งหมดที่เราจะซื้อ เก็บไว้นะผมสัก อ่าห้าเดือนหรือปีหนึ่งแล้วแต่นะผมนี่ เหรียญที่ผมจะเก็บไว้ผมตัวนี้เหรียญ SHIBA ผมก็เก็บไว้อยู่ใน Binance อยู่แล้ว ในเว็บนี้ผมก็จะไม่เก็บนะผม ในเว็บนี้ผมก็เนี่ยเหรียญที่ผมดูไว้นะผมก็จะมี SHIBA ชี เอส เอช ไอ บี นะผม เหรียญ Elon นะผมเหรียญ Elon เหรียญ Babydoge นี่ผมก็ไปเก็บไว้ใน ในเว็บนี้ละใน okex แล้วนะผมผมเก็บไว้ละ ทีเนี้ยในเว็บเนี้ยก็หรือว่าเพื่อนๆสะดวกนะผมสะดวกเว็บ ของ okex ที่ผมแนะนำก่อนหน้าหรือว่า สะดวก ใน ไอ้ gate.io นี้นะผม เราก็ซื้อเอาที่เราสะดวกแล้วกันอันนี้ผมจะมาแนะนำขั้นตอนการซื้อใน gate.io ในการฝากเงินต่างๆนะผม ก็ฝากเงินจากสตางค์โปรมาซื้อนะผม แล้วก็เหรียญที่เราซื้อก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดตัวนี้นะผมที่ผมจะทำการ ซื้อนะผมหรือว่าดูทุนก่อนมีเท่าไหร่ก็จะซื้อ ไว้พอประมาณผมเรา เราจะไม่อะไรมากคือว่าซื้อไว้ถือยาวผมหวังว่า อนาคตอาจจะถูกหวยอาจจะเป็นได้ เราก็จะซื้อด้วยเงินทุนต่ำๆทั้งหมดตอนนี้ เลขมันก็เยอะอยู่นะเราซื้อทิ้งไว้เลยยาวๆแล้วไม่ต้องสนใจมัน กะเหมือนคิดซะว่าเราเอาเงินนี้ซื้อหวยไปแล้วกัน ทีนี้นะผมในขั้นตอนนี้ผมจะมา ฝากเงินจาก สตางค์โปรก่อนละกัน ผมก็จะฝากเป็นเงินไทยนะผมเข้าไปในสตางค์โปร ฝากสัก ร้อยเหรียญแล้วกันนะผม ฝากสักร้อยเหรียญนะครับ ผมจะทำการฝากนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราจะแปลงเป็น ยู เอส ดี ที นะผม รอสักครู่ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับผมกับมือใหม่ใครที่สนใจก็ลองศึกษาดีๆนะผมอันนี้ผมไม่ได้แนะนำให้ลงทุนนะผมคือ มาแนะนำขั้นตอนแล้วก็วิธีการ ซื้ออย่างเดียวนะผมว่าเผื่อใครสนใจเอาไปศึกษานะผม อ่านี่ผมก็กด ฝากเงินไปแล้ว สามพัน บาทนะผมก็ จะแปลงเป็นดอลลาร์ได้เท่าไหร่ตอนนี้ ขอเพิ่มเพิ่มสักหน่อย อ่า ตอนนี้ผมก็ฝากเงินเข้ามาแล้วผมก็ เป็นเงินจำนวน สามพันห้าร้อย บาทนะผม กะให้ครบร้อยดอลลาร์ร้อยดอลลาร์แล้วกันนะ ทีนี้ผมหลังจากที่เงินเข้ามาแล้วนะผมก็ ไม่ถึงนาทีอะประมาณสิบวิได้ เราก็ไปเทรดนะผมเราไปเทรด นี่ ตอนนี้เราก็จะเปลี่ยนเจ้าเงินบาทนะผมเป็น ยู เอส ดี ที เนาะ เราก็พิมพ์ไปเลยนะครับ อ่า ตอนนี้ ยู เอส ดี ที ดอลลาร์ละ สามสิบสามจุดห้าแปด นะผม ผมก็จะทำการซื้อทั้งหมดเลยแล้วกัน อ่า ซื้อเสร็จผมก็กดตรงนี้นะผมสีแดง จะทำการซื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ ร้อยสี่ เหรียญนะครับ ผมก็กดยืนยัน อ่า ตอนนี้ ปึ๊บ เงินก็แปลงจากเงินบาทเป็นเงินดอลลาร์เนาะ เห็นไหมอยู่ทางด้านขวาถึงร้อยสี่เหรียญของผมนะ ทีนี้ผมก็เข้าไปที่ Spot Wallet นะผม หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเรามาดูตรง ยู เอส ดี ที นี่ ผมมี หนึ่งร้อยสี่ ดอลลาร์นะผม หลังจากนั้นนะผม ผมจะทำการถอนนะ ถอนไปเว็บ gate.io นี่นั่นเองนะผม เราก็ไปที่ Wallet แล้วก็ไปที่เติมเงิน หลังจากเติมเงินนะผม ผมก็จะเลือกตรงหัวข้อตรงนี้นะผมเป็น ยู เอส ดี ที นะผมนี่คือตัวนี้อยู่แล้ว ยู เอส ดี ที ตรงนี้ chain นะครับ chain เราดูดีๆนะ เลือกเป็น chain ที อาร์ ซี ยี่สิบ นะผม ผมจะเลือก chain ที อาร์ ซี ยี่สิบ นะผม หลังจากนั้นเราก็กดคัดลอกนะผม กดคัดลอก เสร็จปุ๊บ ผมก็ไปตรงคำว่าถอนในสตางค์โปรนะครับ ตรงหัวข้อ ยู เอส ดี ที นะครับ เครือข่ายผมก็เลือก ที อาร์ ซี ยี่สิบ นะผม เห็นมันก็มีเครือข่ายของ Binance Smart Chain ด้วยนะ จากสตางค์โปรนะ ก็น่าจะเลือกได้อยู่นะ แต่ผมเอา ที อาร์ ซี ยี่สิบ แล้วกัน เพื่อที่จะได้เหมือนกันกับใน Binance เนาะ เพราะใน Binance น่ะ มันจะต้องเลือก ที อาร์ ซี ยี่สิบ เหมือนกัน มันก็ได้สอง chain อะลองลองลองเลือกดูนะ แต่ผมผมจะเลือก ที อาร์ ซี ยี่สิบ แล้วกัน เพื่อความชัวร์ เพราะผมเคยลองอันนี้นะ อันนี้เรากดทั้งหมดเลยนะผม หลังจากนั้นก็จะมีค่าธรรมเนียมนะผมประมาณหนึ่งดอลลาร์นะผมในการโอนก็คือ สามสิบสาม บาทประมาณนั้นนะผม ในการ ถอนไปที่ Gate.io นะผม เราก็กดถอนนะครับ เราเช็คดีๆก่อนนะผมว่าเช็คเครือข่ายนะผมให้ตรงนะผมกับที่เราจะรับเงินนะ ตรงนี้นะผมเช็คให้ตรงแล้วก็เลขกระเป๋าเรา เอช ซี เอ็กซ์ ดูสามตัวอ่ากดถอนนะผม หลังจากนั้นผมก็ต้องยืนยันระบบสองชั้นนะผมในสตางค์โปร เนี่ยเห็นไหมในในสตางค์โปรเนี่ยของผมเนี่ยจะมีปัญหา จะมีปัญหาเลยคือ ไม่สามารถ โอน ยู เอส ดี ที ได้เนี่ยผมสงสัยมากเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็น อ่า บี อี ซี แล้วกันเนาะ อ่าหลังจากนั้นเปลี่ยนเป็น บี อี ซี นะผมก็คัดลอก ผมจะขอลองเปลี่ยนเป็น บี อี ซี แล้วกันเป็น Binance Smart Chain นะผม ตรงนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นเลขกระเป๋าของผม ผมสงสัยเหมือนกันมากเลยเนี่ยทำไมผมถึง โอนระบบ อ่า ยู เอส ดี ที ออกจากสตางค์โปรไม่ได้ แต่โอน chain อื่นโอนได้นะ นี่ผมเลือก ยู เอส ดี ที แล้วนะ บี อี ซี บี เอส ซี บี อี พี ยี่สิบ นะครับผมอ่า นี้อ่าค่าธรรมเนียมใน chain ของ Binance Smart Chain เนี่ยจะถูกกว่านะครับ จะถูกกว่า ไม่ถึงเหรียญเนาะ ผมกดถอน กด อ่า โอน chain Binance โอนได้ แต่โอน chain ที อาร์ ซี ยี่สิบ ผมโอนไม่ได้ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าบัญชีผมมีปัญหาอะไร แต่คนอื่นก็โอนปกตินะ อ่านี้ก็ดีเหมือนกันหรือว่าโอน chain Binance ก็ถูกถูกขึ้นอีก หลังจากนั้นผมผมก็ต้องไปทำการยืนยันที่อีเมลนะครับผม ยืนยันการถอนเงินนะครับ ทีนี้ก็ใช้เวลาสักครู่นะผม ผมก็ จะแจ้งขึ้นมาแล้วผมทำการ ยืนยันถอนเงินสำเร็จนะผม หลังจากนั้น ผมก็รอไป รอสักครู่ เดี๋ยวรอดูนะผมว่าเงินผมจะเข้าเท่าไหร่ เพราะว่าตอนนี้ผมเปลี่ยนจาก chain ที่ผมจะทำการโอนที่แรกเนาะ เปลี่ยนจาก chain ที อาร์ ซี ยี่สิบเนี่ยเป็น Binance Smart Chain หรือว่า บี อี พี ยี่สิบ นะผม เราเลือกให้ถูกนะ chain ของ ยู เอส ดี ที โดยตรงกับ chain ของ Binance Smart Chain เนาะ ทีนี้ผมทำการโอนใน chain ของ Binance Smart Chain นะผมก็ รอดูว่าจะเข้าตอนไหนนะผม ขออนุญาต refresh อันนี้อันเก่า รอสักครู่นะผม อ่ะมาแล้วครับผมทุกคนตอนนี้นะครับ หลังจากที่เราทำการโอนเมื่อสักครู่นะ ทีนี้ประวัติการโอนขึ้นมาแล้ว หนึ่งร้อยสามเหรียญนะผมก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะผมสถานะ การโอนเราไปดูที่กระเป๋าเราครับ โอ้ย wallet กดผิดกดผิด อ่าไปดูที่ wallet ของเรานะผม บัญชีซื้อขายหรือเปล่าเอ้ยบัญชีการเงินเดอ่าบัญชีการเงินนะผมอันนี้ผมโอนเป็น บี ยู เอส ดี เนอะมันเลยไม่ได้นะโบกนี้นะ ต้อง ยู เอส ดี ที เท่านั้นนะครับ หาก่อนอยู่ไหนเนี่ย อ่านี่ผมบันทึกล่าสุดก็เงินเข้ามาแล้วนะ เดี๋ยวเราไปหาก่อนเงินอยู่ตรงไหน Fund Overview คืออะไร อ่าทีนี้นะผมหลังจากที่เราเติมเงินมาเมื่อสักครู่นะที่เราเติมมาหน้านี้นะทุกคน ตอนนี้เราเจอแล้ว นี่ตะกี้เราเติมมาเมื่อสักครู่หน้านี้นะครับรายละเอียดการเติมก็ขึ้นแล้วนะผมเราก็ไปตรงหัวข้อ อ่าบัญชีซื้อขายทันทีนะผม ตรง wallet นะผมแล้วก็บัญชีซื้อขายทันที มันจะแจ้งยอดเงินของเราขึ้นมานะผม เงินที่ผมทำการโอนมาณตอนนี้นะ ก็เป็นหนึ่งร้อย สามดอลลาร์ที่ผมโอน ยู เอส ดี ที มา ขั้นตอนนี้นะผมหลังจากนั้นนะครับเราก็จะไปทำการซื้อเหรียญ ที่เราดูไว้นะ นี่ยอดเงินก็ขึ้นมาแล้วนะผม หนึ่งร้อยสาม ยู เอส ดี ที เราจะซื้อตัวละ สามสิบ ดอลน่าจะพอนะ ขอจัดโยชิก่อนแล้วกัน สัญญาณตรงนี้พอดีเลย สามสิบ ห้าสิบไปเลยไหม ดูเอาตัวไหนดีเรา ตอนนี้ขออนุญาตดูสักครู่นะผม Saitama นี่ก็น่าจัดนะ ลิงนี่ขึ้นไปแล้วน่าจะไว้ก่อนนะผมรอลงมาเราถึงจะจัด ผมจะเข้าเฉพาะเมื่อต่อมันลงมาถึงเส้นแดงนี้ผม มันให้มันย่อมาก่อน นี่ Safemoon นี่ก็น่าเข้าอยู่นะครับ ราคาก็ยังไม่สูงมาก แต่โยชินี่ยังไงจัดแน่เอาไปเลยโยชิแล้วผมห้าสิบเหรียญแล้วกัน ห้าสิบ ยู เอส ดี ที เอาห้าสิบพอแล้วมั้ง อ่า ผมก็จะได้ยอดนะผมจำนวนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หน่วยสิบ พันหมื่นแสนล้านสิบล้านนะผม จัดไปโยชิได้มาสิบล้านกดซื้อไปเลยนะผม ยืนยันคำสั่งซื้อนะผม โอ้รหัสผ่านเงินทุนนี่ เอ๊ะเดี๋ยวรหัสผ่านเงินทุนอะไรวะ สักครู่ลืม อ่ะ ได้แล้วนะผม รหัสผ่านเงินทุนผมก็จัดมาแล้ว ทีนี้ผมจัดไปแล้วนะผม เจ้าเหรียญโยชิเนาะ จัดไปแล้วทีนี้ผมจะไปจัดเจ้าตัว น่าจะ Saitama ดูท่าแล้ว Akita นี่ก็ขึ้นไปแล้วนะผมผมก็ข้ามไปก่อน Babydoge นี่ Babydoge นี่ผมมีอยู่ในอีกอีกเว็บหนึ่งแล้วเนาะ Babydoge ผมจะมีอยู่ในในนี้นะครับ สินทรัพย์ของผมเนี่ย ใน Babydoge ก็จะมี okex อยู่แล้ว อ่า นี่นะผมจะมีเจ้าเหรียญ Babydoge อยู่แล้ว ทีนี้ผมจะไปจัดเจ้าตัว Saitama ดีกว่านะ จัด Saitama Elon ดู Elon หน่อย Elon นี่ขึ้นไปเยอะแล้วก็ปล่อยไปรอให้มันลงมาครับผม เรายังมีเวลาอีกนานหน่อยอีกเป็นปี เอาจัด Saitama ไปแล้วกันนะผม ห้าสิบห้าเหรียญ ใส่ไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็จะได้อยู่หน่วย ได้มาร้อยล้านนะผมสำหรับเจ้า Saitama เนาะ ผมก็ทำการซื้อเลยแล้วกัน Saitama มา น่าจะไม่ทันเดี๋ยวขอ ยกเลิกก่อน เอาใหม่เอาใหม่ Saitama รอสักครู่นะผม อ่า เสร็จเรียบร้อยนะผม ผมก็ซื้อมาแล้วผม เจ้า Saitama ผมก็จะได้ ทุน ห้าสิบห้า เหรียญนะผมก็จะเป็นประมาณหนึ่งสิบร้อยพันหมื่น แสนล้านสิบล้านร้อยล้านผมได้มา เจ็ดร้อยล้านเหรียญในราคา อ่า ห้าสิบห้า ยู เอส ดี ที นะผม ผมก็จัดไปแล้วสองตัวเนาะนี่ก็คือ ขั้นตอนนะผมขั้นตอนในการฝากเงินจาก สตางค์โปรนะผมฝากเงินจากสตางค์โปร เป็นเงินไทยนะผมแล้วก็แปลงเงินไทยเราเอาไปเทรดเป็น ยู เอส ดี ที เพื่อที่จะโอนเจ้าเหรียญ ยู เอส ดี ที เนี่ยเข้ามาใน เว็บ Gate ไอ ที เพื่อที่จะมาซื้อเหรียญมีมหรือว่าเหรียญกาวที่เขาเรียกกันนะผมพวก SHIBA Elon Babydoge Akita โยชิอะไรนะครับผม นี่นะผมก็ผมก็ซื้อมาแล้ว เสร็จเรียบร้อยนะผมสำหรับ การซื้อเจ้าเหรียญมีมในเว็บ Gate ไอ โอ นะผมไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะผมถ้าใครติดขัดยังไงก็ลองทักมาสอบถามได้ ก็อย่าลืมนะผมเว็บนี้ผมไม่ได้เป็นคลิปแนะนำการลงทุนนะแค่เป็นคลิป how to ในการฝากเงินและทำการทำการซื้อเหรียญเท่านั้นเองนะผม ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะผมเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ